มาติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อสังคมจากทางด้านของ EXIM Bank กันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะจับมือพันธมิตรร่วมกิจกรรม ชุมชนคนอารีบริจาคโลหิตต่อชีวิตค่ะ
ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank ร่วมกับสำนักงานเขตพญาไทและพันธมิตรในชุมชนพญาไทร่วมกิจกรรมชุมชนคนอารีบริจาคโลหิตต่อชีวิตด้วยจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ภายใต้โครงการ CSR Exim เพื่อสุขภาพชุมชน จัดโดย EXIM Bank เพื่อร่วมสร้างพลังแห่งความดีและความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในสังคม ณ EXIM Bank สำนักงานใหญ่เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2568
ทาง EXIM Bank นะครับนอกจากจะมีภารกิจดูแลเรื่องของการเงินการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ รับผิดชอบดูแลเรื่องสังคม และสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วเนี่ยวันนี้เราก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมาเป็นกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าชุมชนคนอารีบริจาคโลหิตนะครับด้วยจิตอาสา เราก็เชิญชวนนะครับผู้คนในซอยในย่านอารีนี้รวมถึงหน่วยงานพันธมิตรที่อยู่บนถนนเส้นนี้นะครับมาร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับเพื่อบำเพ็ญกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ CSR โปรแกรมของทาง EXIM Bank ด้วยครับ
ภายในงานมีการเปิดรับบริจาคโลหิต โดยหน่วยงานรับบริจาคโลหิตในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สามารถต่อชีวิตให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก
ณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับได้บอบช้ำกับสิ่งต่างๆมากมายนะครับก็เรามีจิตอาสาไม่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นการบริจาคโลหิตอย่างเดียวนะครับในด้านอื่นๆนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับขอให้ทำด้วยจิตอาสาจริงๆนะครับแล้วก็อยากให้มีโครงการหรือกิจกรรมแบบนี้นะครับไปในภาคส่วนอื่นๆนะครับในพื้นที่เขตพญาไทของเรานะครับบางทีจุดเล็กๆนะครับในการบริจาคโลหิตของเราเนี่ยแต่สามารถไปต่อชีวิตให้กับคนอีกหลายร้อยคนนะครับที่เขารออยู่นะครับผมว่าเขตพญาไทเองนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ Exim นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มาร่วมกันบริจาคในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าคุณภาพส่งออกราคาย่อมเยาโดยลูกค้า EXIM Bank ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ชีส plant-based จากเม็ดมะม่วงหิมพานต์และถั่วเหลือง ขนมอบกรอบโปรตีนสูง ผลิตภัณฑ์ถั่วลายเสือออร์แกนิกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เวชภัณฑ์ บลามกลิ่นสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากจังหวัดน่าน
เป็นกิจกรรมนะคะในการดูแลสังคมร่วมเป็นผู้ให้จากทางด้านของ EXIM Bank ค่ะ